การแก้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลตระหนักถึงภัยคุกคาม จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเป็นวาระเร่งด่วน และยกระดับเป็นวาระแห่งภูมิภาค เพื่อให้สอดคล้องกับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ในการสร้างความร่วมมือในหลาย ๆ ประเทศ ให้เกิดการร่วมมือแล้วก็การตระหนักถึงภัยยาเสพติด เราก็ได้มีการยกระดับให้เป็นวาระแห่งชาติด้วย
จากสถิติการปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาล พบว่าการจับกุมผู้กระทำความผิดและของกลางเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกปี ด้วยเจตนารมณ์อันแน่วแน่ของรัฐบาลในการแก้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ รัฐบาลจึงจัดเผาทำลายยาเสพติดที่คดีสิ้นสุดในชั้นศาลปีนี้กว่า สามพัน กิโลกรัม มูลค่ากว่าหมื่นล้านบาท เพื่อขจัดยาเสพติดให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทย